อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันจะมีลูกค้าไหมนี่นะยายจอยเอ้ย
บ่แม่
อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนยังไง มันจะมีลูกค้ามาซื้อของมาเนี่ยนะเช้านี่ทุกวันก็ขายได้ดีอยู่วันนี้ที่ขายของแต่เอาผักบุ้งในสวนมา โอ้ยผักงามงามหลายด้วยผักตำลึงอ่อนจั๊วว้ายอีพ่ออีแม่เอ้ยมีลูกค้ามามาไหมเนาะคือเงียบขี้หลีแท้ว่าวันนี้ พี่น้องเอ้ยลูกค้าจะมีไหมวันนี้มานั่งโอ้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 
โอ้ย มีคนมาซื้อของบ่นอฝนกะสิตกอีลาเอ้ยมันออกมากับคานดินคานลมมันจะแม่นแค่นอคนเอ้ยคน
มันจะมีลูกค้ามายายแกวะเรามา
ก็ยังว่าก็ยังว่าอยู่นี่แล้ว
มันก็คึมคึมฟ้าก็คึมคึม
เบิ่งพักมีแต่ยอดงามๆอ้วอ้วอ้ว
โอ ยเรา เราจะขายได้ไหมเฮ้อวันนี้ จะมี
ก็ยังว่า
จะมีลูกค้าบ่นี่
จะบอกโอ้รถมารถมาว่าสิ
โอ้รถมารถมาที่ใช่ลูกค้าเราไหมนี่ รถมาตัวนี่
มันแม่นบ่อะไรละอิ่ม
โอ้ย รถวิ่งไวเขาวิ่งไว
เขาวิ่งไว
เออเขาวิ่งไวไม่ใช่เลย ถ้าลูกค้าไม่ต้องมินต้องวิ่งช้าๆ
มันว่าแม่นลูก
โอ้
มันไปอีกแล้ว
โอ้ไล่สดดีมากเลย
โอ้
ไปอีกแล้วไปซื้อผ้า
เยี่ยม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 โอ้ดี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 
ไม่ใช่ลูกค้าเราหรอกเขามาจอดซื้อไม่ใช่ลูกค้าเราเลย
เออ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 ดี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 แม่
เห็นไหมเขามาจอดซื้อเราซ้ำไม่ใช่ลูกค้าเรา
โอ้เห็นอยู่เห็น
สินะ
เห็น
อิ่ม
ฮะ
มื้อนี้มันเป็นอีหยังมันคือขายของบ่ออก
ก็ยังว่านี่นะฝนฟ้าก็คึมคึมๆยังไงรู้วันนี้เขาขายของบ่ออกวะคันไหนมาก็วิ่งเตลิดวิ่งเตลิด
ส่ง ส่งเขาส่งใส่เขาไปนอนจำศีลอยู่ละบ้า
เอ อไม่ใช่ลูกค้าเรามันเป็นแบบนี้แหละ
จะแม่นขายของก็ขายยากเนาะมื้อนี้เนาะ
ขายยากอีหลี ขายยากอีหลีพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็วันพระ
มาไล่มาไล่มาไล่ไหมมาไล่ไหม
มาซื้อของอะไร ไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้ถ่ายคลิป
โอ้ยลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว
ว้ายอาจารย์ลูกค้าเรามาแล้ว ลูกค้าเรามาแล้ว
มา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 ซื้อผักลุง
ลูกค้าเราจะมาซื้อผักเราแล้ว
โอ้ยลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล
ลูกค้าจะซื้อผักเราแล
้ว
แพงนก
้ว โอ้ยนี่ก็ลูกค้าคนหนึ่ง
อันนี้ก็ลูกค้า
โอ้ขายเท่าไหร่เลยอีแม่
โอ้ย
เอาน้ำลาย
ขายจักบาทนี่
กำละห้าบาทกำละห้า
ดอก
โอ้จักกำนั่นพูดว่าจักกำมัน
บาท
อันคนละสามกำบ่เอาน้ำลายดอกเอาสิบบาท
อัน คนละของฉันสี่กำ ของฉันสี่กำ
โอ้ ที่กำใส่กำเป็นยังไง
นี่นี่กำหนึ
กำมันเป็นจัง
ว่าโอ่
ง
ซี่
นี่ก็กำหนึ่งบ่ได้มา
บ่ได้มัดไว้
บ่มาตก
ดอก
เนี่ย
จับเลย
อันนี้สามกำสิบ
โอ้
เออ
สามกำเสียบ
จ้า
อันนี้สี่กำนี่กำละห้าบาทห้าบาท
จ้าจกมาจกมาเฝ้าให้มันเบิดคน
เอา
โอ
มันสิ้โต
ยฝนมันจะตกฟ้า วันนี้ฟ้าบ่ส่งให้เราเลย
ใหญ่ๆจ้อยขายของนี่ขายทึก
เนี่ยเอาบ่มันนั่งตากฝนโดนคนละ
เอ อ
โอ้
ยี่สิบบาทเนาะอีแม่เอา
ยจ้า
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมากขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องเอ้ย
มากเลย
อันเนื้อพัก
พี่น้อง
ลูกค่ะ
พี่น้อง
มานมานมาน
ลูกค้าใจดีแล้วบัดนี้พี่น้องโอ้
ผมก็อยู่บ้านนี่ล่ะผมหยอกไปหน้าอันผมมันหยอกไปหน้า
มาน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 
ผมอันคอยที่เขามาไหม
โอ้
โอ้
ฝนตกฝนตกเขา
เจอลูกค้าใจดีแล้วพี่น้อง
เจอลูกค้าใจดีเจอลูกค้าใจดี
เฮ้ยลูกค้าใจดีว่ะ
เจอลูกค้าใจดีแล้ว
ผมขอผักบุ้งดีกว่า
อ่ะผักบุ้ง
ดี
ครับ ผมเอาผักบุ้งดีกว่า
อ่ะ
เออ
จ้า
เอาอีแม่ใส่นี่
นี่แหละลูกค้าไม่ใหญ่จ้อย
โอ้
เจ้าเจ้ามา
โอ้
ขายดีขายดี
ขอ
ย
ขายดี
ให้รวย ขอให้รวยหมานหมานนะคุณแม่
โอ้ ยได้หมดแล้วหมดแล้ว
รวย
นะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ขอให้ลาบขอให้รวย
ฝนมัน
หมดแล้ว
โอ้
ตกครับฝนมันตกฝนมันตกเออ
ฝนมันตกพี่น้อง
ฝนมันตก
มันนั่งตากฝนลำบาก
เออ
โอ้
เออไป
แม่น
โอ
บัดนี้
แม่นแม่น
แม้
สุดยอด
นแมน
ครับผมครับ
สุดยอด
ได้หมดแล้วอู้
ผมเอาไปละแม่เอ้ยครับผมครับผม
จ้าจ้า
จ้า bye bye
มาโชคดีนะครับ
จ้าจ้า
เด้อ bye bye
ขายดีขายดีจ้าโอ้ยขอบคุณหลาย ๆ จ้า พี่น้องลูกค้า ลูกค้าเหมาหมดเลยพี่น้องเอ้ย
ลูกค้าเหมาหมดเลย
ลูกค้าไม่ใหญ่จ้อยเนาะ
เออ
มีหลายก็เสียหลายนี่มันมันมีน้อยก็ซอยกันไป
มือลังมาอีโต
เอ
ครับ
อ วันวันนี้ฝนฟ้าบ่ค่อยอำนวยด้วยแหละ
เบิ่งเป็นไง
แม่นแล้วแม่นแล้วโอ้ดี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 
โอ้ยดีว่ะดีดีดีเขาเหมาหมดเลยยายไอ้วันนี้เราดวง
ครับผม
โอ้ยว่าแต่สิขายของบ่โอ้
ดีแท้ ว้า ยเราดวงดีแท้วันนี้
อุ้ยดีว่าดีว่าดี
เออ ถ้าถ้าถ้ายังทำเจออย่างเงี้ยน่ะวันหลังน่ะเราจะเก็บมาได้หลายมาขาย
แม่น
อืม
เถื่อลังเอาใส่ถุงกระสอบไงดู
มา มาเจอเพิ่นเขาเหมาเมิดเหมาเมิดเราก็ได้เงินไว้
มันเอาไปกินกระต่ายเนาะ
เอออย่างดีเลยว่ะ
นั่นแล้ว
เป็นอีกจังสิเด้อ
อุ้ยจะเป็นขายดีก็จะเป็นขายดี
ติ๊ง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 เออ
จะเป็นขายดีจะเป็นขายดีก็เลยดี
เราได้เงินแล้วเราได้เงินแล้วเออเราได้เงินแล้ว
โอ้ย ขายของก็มีไงจอยนี่ขายดีจบ
จะนั่งจังสิเด้อเด้อข้อยสิแบกของมาขายเด้อเอาเพิ่นเข้ากล้องพอดีเพิ่นอยากเข้ากล้องนะเออโอ้ยบักเขือเหลือถุงหนึ่ง
เสียใจนะยาย
อีละ หยัง
เสียใจเนอะ
เสียใจ
เราขายหมดแล้วมาทีหลัง้
ขายหมดแล วเมื่อกี้นี่
ข้าวเหมาหมดเลยเสียใจนะ
เขาออกไปบางนึงนี
เออเสียใจนะเธอมาทีหลัง
่
บักเขือเหลือถุงเดียวเนี่ย
เออของของบ่คอยหลายเกินเออเน้าะ
แต่ยังว่าเสียใจแล วเสียใจแล้ว
โอ้มาเจ้าขายเหมือนละตีเนี่ย
หมดแล้วเขาเหมาหมดเลย
จ้า
ป้า
มาช้าเกินไปเธอมาช้า
ด
เฮ้ยพออีลาอยากมาไว้
เกินไป
โอ้ บักเขือเหลือถุงเดียว
อีลาก็แจกเอพีพีว่ะ
โอ้ยบ่แจกเด้อไปขายบนอื่นก็ได้เออ
มา
เออ
เสียใจเนาะเราได้เงินแล้วเสียใจ
มาแล้ว
ไปก่อน
ได้เงินแล้วก็เสียใจเลย
เอ้ย เราได้แล้วโอ้
หมอ ไปบอกอยากมาลั่งเนาะ
เอาเป็นคลิปไปนี่
ไปอิ่ม
ไป
มึงอื่นจะไปเก็บมาอีกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเนาะ
เออแล้วเก็บเออเก็บมาอีก ใช่ขาประจำเราเราจำไว้
ข้าประจำโด
เออเราไปหามาอีกแล้วเราจะได้ตังค์
มันซื้อ ลูกค้าเฮานี่ คนนี้มันซื้อบักจัน
เออ
ดี
จำหน้าลูกค้าตัวนี้ไว้ให้ได้เด้อละเด้อ
นายเออ จำให้แม่นๆเด้อแล้วพอดีไปเอาแล้วพอดีไปเอามันได้หลายเนาะ
แม่นแล้ว แม่น
เออ
เอาธงปุยไงเลยหนู
เออ เอาถุงปุ๋ยใหญ่เลย วันนี้เจ๋งเจ๋งแล้วขายได้โอ้
โอ้เมื่อนี้เองโอ้ยว่าผลมันจีห้ำเนาะ
ย เออ